สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำกุ้งสดสับปะรดกะปินะคะ ค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมสับปะรดค่ะ ครึ่งหัวค่ะ แล้วก็มีกุ้งสดค่ะ ลวก 20 ตัวนะคะ มีน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็มีหอมแดง มีพริกจินดาแดงซอยค่ะ กุ้งแห้งป่น มีน้ำมะนาว มีกะปิ มีผงปรุง มีน้ำปลาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เอาปกติแหละ
ค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะคะ ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลมะพร้าว กะปิค่ะ กะปิครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มีน้ำมะนาวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ ค่ะ เราใส่พริกจินดาซอยนะคะ หอมแดงค่ะ รสชาติเราชิมตามชอบใจเลยนะคะ สับปะรดก็จะมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวเยอะค่ะ ใส่นิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะคะ ป่นนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งสดที่เราลวกเขาไว้ค่ะ ประมาณสัก20ตัวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สับปะรดที่เราหั่นเข้าไว้ค่ะ ครึ่งหัวนะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำกุ้ง ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำกุ้งสดกะปิสับปะรดค่ะ สับปะรดกะปิค่ะ